สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ประสบการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจครบทุกสีสัน พบกับการเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า สินค้าอุปกรณ์ตกแต่งรถยนต์ โปรโมชั่นสุดพิเศษ เทคโนโลยียานยนต์ เติมเต็มพลังงานสะอาด กับการก้าวสู่วิถีชีวิตยุคใหม่ ที่งานบางกอก International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ ณ อาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี
คู่รักกว่า 100 คู่ แห่จดทะเบียนสมรสแน่นที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรปราการ ที่สำนักงานทะเบียนที่ว่าการอำเภอเมืองสมุทรปราการนำโดยนายสมศักดิ์แก้วเสนานายอำเภอเมืองสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจดทะเบียนสมรสเนื่องในวันแห่งความรัก Valentine's Day 14 กุมภาพันธ์ 2566 และเป็นนายทะเบียนจดทะเบียนสมรสให้กับ 3 คู่รักที่สมัครเข้าร่วมจดทะเบียน โดยมีนายเพชรดีศรีสุดาและนางสาวฉัตรวิไลเสถียรดี ได้จดทะเบียนสมรสเป็นคู่แรก โดยมีนายเลิศศักดิ์เนียมรักษาปลัดอาวุโสอำเภอเมือง นายพนมเกตนคร ปลัดอำเภอป้องกันจังหวัดสมุทรปราการ นายสุวพงษ์คงโรจน์ปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายทะเบียน นายสุธีสุภาพปลัดอำเภองานทะเบียน นางมุทิดาป้าแอ๋วอนุสังสวัสดิ์เลขานุการนายอำเภอเมือง ที่ปรึกษาเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ เจ้าหน้าที่สำนักทะเบียน และเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอเมืองร่วมกันเป็นสักขีพยาน มอบใบทะเบียนสมรสของที่ระลึกพระโพธิจักรหลวงพ่อลี และตุ๊กตาน่ารักให้กับคู่รักทุกคู่ โดยบรรยากาศภายในห้องสำนักทะเบียนเต็มไปด้วยคู่รักหนุ่มสาวและคู่รักต่างวัยกว่า 100 คู่ ที่มารอต่อคิวเพื่อจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์กันตั้งแต่เช้า เจ้าหน้าที่สำนักทะเบียนที่ทำงานกันอย่างเต็มที่ ทางด้านสาธารณสุขอำเภอยังได้นำวิตามินไฟลิกบำรุงเพื่อเตรียมความพร้อมให้มีสุขภาพดี พร้อมในการตั้งครรภ์มามอบให้กับคู่รักทุกคู่สำหรับกิจกรรมการจดทะเบียนสมรสในวันวาเลนไทน์ทางอำเภอเมืองสมุทรปราการได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับคู่รักทุกคู่ที่มาจดทะเบียน
มีกล้องมาไหม กล้องเข้ามา โทรศัพท์ มีไหมคะ นี่อยู่นี่อยู่นี่ เสร็จแล้วมีกล้อง
ผมนายสมศักดิ์แก้วเสนาในอำเภอเมืองสมุทรปราการ ทางอำเภอได้เปิดให้มีการจัดกิจกรรม เพื่อส่งเสริมนะครับ ให้ทุกคน ได้มี ความรักผูกพันในสถาบันของครอบครัว เนื่องในวันวาเลนไทน์หรือวันเทศกาลแห่งความรัก 14 กุมภาพันธ์ 2566 ทางอำเภอก็ได้จัดกิจกรรม เทศกาลแห่งความรักขึ้น ในวันนี้มีผู้จดทะเบียนสมรสที่มา ยื่นความประสงค์จดทะเบียนสมรสที่อำเภอ เมืองสมุทรปราการ 50 คู่นะครับ ก็ในส่วนนี้นะครับ ทางอำเภอก็ได้จัดกิจกรรมมอบของรางวัลของขวัญที่ระลึกให้กับคู่สมรสนะครับ ทั้งคู่ที่มาได้จดทะเบียนสมรสในวันนี้นะครับ ตามที่บอกไว้นะครับจริงอยู่ครับว่าเทศกาลวันแห่งความรักหรือวันวาเลนไทน์เป็น วันกิจกรรมของต่างประเทศ แต่เพื่อเป็นการส่งเสริมนะครับ ให้ครอบครัวได้มีความรักความผูกพันกัน เราก็ได้นำเอาวันเทศกาลแห่งความรักของต่างประเทศนี้มาเป็นวันแสดงออกซึ่งความรัก ของแต่ละคนที่จะได้แสดงออกซึ่งความรัก แล้วก็ การที่คนเราอยู่ครองคู่กันมาหรือพบรักกัน การจดทะเบียนสมรสก็เป็น วันที่ประกาศว่าทั้งสองคน จะ พร้อมที่จะสร้างครอบครัวใหม่ ให้ เป็นที่ รักใคร่กลมเกลียวกันนะครับ แล้วก็เพื่อให้ประเทศชาติเรานะได้มีบุคลากรที่มีคุณภาพ ขณะนี้ประเทศไทยเราก็ถือว่าเป็น อยู่ในช่วงของสังคมผู้สูงวัยหรือสูงอายุ เพราะว่า อัตราการเกิดน้อยลงนะครับ ในวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่เราจะได้จัดกิจกรรมนี้เพื่อส่งเสริมครอบครัวให้มีความ แน่นแฟ้นกันมากยิ่งขึ้นครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับผม เพชรนะครับ ก็ วันนี้ก็ รู้สึกดีใจครับมีความ ปิติยินดีครับวันนี้มาจดทะเบียนสมรสกับ แฟน <laughs> ภรรยาต้องเรียกภรรยา <laughs> วันนี้ก็เราก็ เป็นสามีภรรยากันแบบถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับ รักนะครับ
รักเหมือนกันค่ะ ค่ะ
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาชีส
ครบทุกสีสันของโลกแห่งยานยนต์ เปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่ ยานยนต์ไฟฟ้า ที่งาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ 44 22 มีนาคมถึง 2 เมษายนนี้ Impact เมืองทองธานี